คือเมื่อวานนี้มีข่าวเนี่ยคุณดอนเนี่ยแต่งงาน
ใช่ครับ
ก็คุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องงานแต่ง วันนี้นี่โอ้โหได้ข่าวว่าของที่จะให้ลูกสะใภ้นี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่ใช่ฮะ
ถูกต้องครับและมูลค่าสูงถึง
ซันฮะ
22 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
22 ล้าน
เดี๋ยวต้องไปดูกันนะฮะว่าเป็นอะไรราคาแพงขนาดนี้ครับ หลังเมื่อวานนะครับช่วงข่าว Inside News Tonight นะครับได้เปิดใจว่าที่เจ้าบ่าวครับดอนธีรธาดาวัย 39 ปีครับปัจจุบันครับเป็นผู้ออกแบบคิวบูให้กับวงการฮอลลีวูดนะครับและก็เตรียมจูงมือทันตแพทย์สาวสายเลือดเวียดนามครับชื่อว่ามีมี่ครับเข้าประตูวิวาห์ในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ ผ่านสายโทรศัพท์ของเรานะครับพร้อมกับคุณแม่สุดที่รักอย่างซูซี่หัตถไทยเทพไปแล้ววันนี้ครับครอบครัวธีรธาดาพร้อมกับว่าที่ลูกสะใภ้วัย 34 ปีครับได้ชวนกันไปเลือกเครื่องเพชรนะครับที่ร้านของคุณชูชัยนั่นเองครับนี่เขาบอกว่าคุณซูซี่นะครับตั้งใจจะมอบให้เป็นของขวัญลูกสะใภ้คนสวยและที่สำคัญเลยนะครับตรงที่เพชรเนี่ยเม็ดโตเลยครับมีน้ำหนักถึง7กะรัตครับ
โอ้โห
แล้วก็เป็นเพชรน้ำดีที่มีมูลค่าถึง 22 ล้านบาทครับพี่ปอ
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิครับคุณผู้ชมครับน้องซันครับ
ครับผม
นอกจากนั้นนะฮะยังมีเครื่องประดับเพชรนะฮะพร้อมอัญมณีอีก3ชุดนะฮะรวมถึงเครื่องประดับทองและชุดไทยที่เป็นของเก่าแก่ของคุณชูชัยที่หวงมากเป็นพิเศษงานนี้นะฮะ รวมมูลค่าเครื่องประดับนี่กว่า100 ล้านฮะ งานมงคลสมรสจะจัดขึ้น2ครั้งด้วยกัน
ครับผม
นะครับ21 ธันวาคมแบบส่วนตัวที่สมุย 25 ธันวาคมที่โรงแรม Four Seasons นะครับซึ่งจะมีพิธีหมั้นในตอนเช้าฉลองมงคลสมรสในเย็นวันเดียวกันส่วนหลังจากนั้นแล้วนะครับทั้งคู่ก็จะกลับไปที่อเมริกาส่วนเรื่องทายาททั้งสองยังไม่แพลนครับลองฟังดูนะโอ้โหดูแหวนนะคุณเอ้ย
อ๋อซูซี่ซื้อให้
ซื้อ ซื้อเสร็จแล้ว
อ๋อคุณดอมซื้อเม็ดนั้นไปแล้ว ใหญ่กว่านิ้ว 20 กว่าล้าน
มือเขาเล็กมากครับ ต้องนี้ครับต้องนี้ครับ1 2 3โอเคครับ ประทับใจที่เขายืนอยู่อย่างนี้ก็ไม่หนีครับ <laughs> เขาไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน เขา เป็นคนที่เข้าใจว่าแบบ ทนทุกสิ่งทุกอย่างครับว่าแบบเราเข้าใจกันได้ดีครับ เราอยู่ด้วยกันได้ครับก็ประทับใจนี้ที่สุดแล้วก็ ชีวิตผมเป็นชีวิตที่ ไม่ปกติ <laughs> มันต้องเดินทางบ่อยทำงานก็เสี่ยงชีวิตบ่อย แต่ว่า เขายังrespect กับสิ่งที่ผมทำแล้วก็ อยู่เข้าข้างผมตลอดนะครับ
He's always very funny, so he keeps things very interesting. He's sweet, and we just get along really well. So it's been really good.
Yeah.
Yeah. <laughs>
ปีที่แล้วช่วงนี้ผมขอเขาแต่งงานที่สมุย เป็นคำถามที่ดีเพราะว่าผมพยายามทำให้โรแมนติก แต่ว่า รู้สึกวันนั้นไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้ว่าไม่สบายหรืออะไรเปล่า แต่ว่า อาเจียนหลายครั้งมากครับ จัดงานแบบ พิเศษ เป็นโต๊ะเดียวที่ชายหาดแล้วเขาทำอาหารให้พิเศษ กินเสร็จเดี๋ยวจะไปชายหาดเขาก็เตรียมไฟกับทุกอย่างให้ แล้วก็ขอเขาแต่งงาน ถ้าเขาบอก yes ก็มีพลุขึ้นพลุออกมาใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ระหว่างกินข้าว แบบต้องวิ่งเข้าไปอาเจียนบ่อยมากก็แบบเขายังคิดว่าไม่สบายก็บอกเออนี่เรากลับห้องดีกว่า ไม่ต้องกินแล้วบอกไม่ได้ต้องอยู่
You know what? I laughed because I didn't <laughs> know how to respond. I was surprised, yes, but very happy.
Yeah.
<laughs>
ก็เลยถามว่าโรแมนติกไหมไอ้ว่าน่ารักมากกว่า มันตลกเป็นเรื่องที่ตลกมากกว่า ฟันหักหลายครั้งมาก ไม่รู้ทำไมตั้งแต่รู้จักเขามาแบบฟันหักมาเรื่อยๆ รู้สึกปีนี้ก็อาจจะ8ครั้งอะเขาไปเขาโดนชกที่ฟันหรืออะไรอย่างนี้ฟัน ใช่ฟันก็เลยหักเขาก็ซ่อมให้ก็เลยโชคดีหน่อย ลูกค้ามาเป็นคนไทย เขาก็บอกว่าเออเนี่ย อยู่เป็นคนไทยกับแฟนผมเป็นคนไทยด้วยก็พอเขาเห็นรูปว่าอ๋อรู้จักคนนี้ไอ้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเริ่ม แอบรู้แต่ว่าเหมือนวันนี้เขาไม่เคยเจออย่างนี้เขาไม่เคยเห็น สมุยส่วนตัวประมาณ 60 กว่าคนนะครับ ผมมีผู้กำกับโปรดิวเซอร์มาบ้าง มี ดารามาบ้าง บางคนไปสมุยแต่ไปกรุงเทพไม่ได้แล้วบางคนไปกรุงเทพไปสมุยไม่ได้ครับ แต่ก็มีผมมีเพื่อน จากวงการมาก็เขาก็มีเพื่อนจาก มีเพื่อนเยอะมาเหมือนกันจากอเมริกาครับ
ก็วันที่ 25 ธันวาคมนะคะ ที่โรงแรม Four Seasons แล้วก็คุณแม่จัดแถลงข่าวให้พวกนักข่าวที่ห้องราชดำริ ซึ่งเป็นห้องที่ทางโรงแรม Four Seasons ไม่เคยให้ใครนะคะ เป็นห้องที่เวลาที่ประธานาธิบดีมาเนี่ยจะมาพักห้องนี้ ดอนนี่ไม่ทราบเลยว่าแม่จัด ให้เขายังไงนะคะแต่ว่าที่ต้องบอกให้เขารู้คือเขาจะต้องขี่ช้างแน่นอนนะขี่ช้างยกขบวนขันหมากจะมาทำพิธีหมั้น หลังจากนั้นก็จะมีพิธีสงฆ์ก็หลังจากนั้นก็จะเลี้ยงอาหารเพล แล้วก็มีอาหารเลี้ยงนักข่าวตั้งแต่ 11 โมงตลอดทั้งวันนะคะถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลย แล้วก็เนื่องจากมันเป็นวันงานคริสต์มาสด้วยนะคะแล้วดอนแต่งวันคริสต์มาสก็เลยจะมี after party หลังจาก 3 ทุ่ม แต่ organizer ของเราก็ไม่ใช่ย่อย เพราะคุณคุกกี้นะคะลูกของเจ้ากอแก้ว บริษัทคูโดเป็นคนที่จัดการให้นะคะแล้วก็ปลื้มใจมากเพราะตามดาคุณคุกกี้ไม่ยอมจัดงานแต่งงานให้ใครง่ายๆ โดยเฉพาะผ้านุ่งที่ดอนจะนุ่งในตอนพิธีหมั้นตอนเช้าเนี่ยคุณคุกกี้เอาผ้าของเธอมาให้ดอนนุ่งเลยนะคะ รับรองของเราไม่เหมือนใคร แต่งานของเราไม่เหมือนใคร จริงๆแล้วเป็นคนไม่ชอบนับ ถ้าเผื่อนับแล้วเดี๋ยวเราตกใจ เพราะนั้นเราไม่นับแล้วก็
อืม
จ่ายเท่าที่คุณชูชัยเขาบอกมาดีกว่านะคะแต่ของโรงแรมเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรชอบทำล่วงหน้าเขาบอกจำนวนเงินมาโรงแรมนี้จ่ายหมดแล้ว นะ organizer จ่ายหมดแล้ว ของจะให้เปิดเผยหมดวันนี้เลยเหรอ นะใช่ไหมฮะเพราะว่า ก็มีคอนโดที่ซื้อให้เขาที่นี่นะคะเขามีความตั้งใจที่จะซื้อ ร้านใหม่ให้กับ ว่าที่ภรรยาเขาเพราะตอนนี้เนี่ยเขาอยู่กันไกลมาก เราก็เห็นว่าเขาเป็นคนที่รักดอนจริงนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเผื่อสามารถที่เข้ามาที่อยู่ใกล้กันได้ หรือว่าซื้อบ้านก็ควรจะเป็นบ้านแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนดอนจะเป็นซื้อคอนโดไว้ เมื่อเป็น family ก็ควรที่จะต้องมีบ้าน เพื่อที่จะมีตัวน้อยๆมา แต่ว่าก็คงเอามาเลี้ยงเอง
No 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 เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
อืม
โหคุณแม่สุดยอด
เรียกว่างานนี้นะคุณแม่จัดให้ของจริงเลยนะครับพี่ปอ
หมื่นล้าน
ใช่ไหมครับ
งานแต่งหมื่นล้านแล้วความชอบคนเราไม่เหมือนกันนะคุณแม่นี่คือรวยเตรียมทุกอย่างความพร้อมแหวนแก้วแหวนเพชรเงินให้ลูกเต็มที่
ใช่ครับ อืม
แต่ลูกชอบเป็นสตันฟันหักไป8ซี่ปีนี้โดนชก
<laughs> ซึ่งดูแตกต่างกันมากนะฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วคือเขารวยอยู่แล้วจริงๆเขาไม่ต้องทำอะไรก็ได้อะแต่เขาดันชอบแบบ
ใช่ครับ
adventure ชอบความเสี่ยงแม่สุดยอดจริง
เอ